บ้านร้างที่ไม่มีใครกลับออกมาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่เงียบสงบมีบ้านไม้สองชั้นหลังเก่าตั้งอยู่ท้ายซอยสุดของหมู่บ้านบ้านหลังนั้นมีหลังคาสังกะสีผุๆผนังไม้ลอกล่อนและหน้าต่างที่แตกหายไปเกือบครึ่งทุกคนในหมู่บ้านเรียกมันว่าบ้านสายลมเพราะแม้ไม่มีลมบ้านหลังก็ยังมีเสียงงอแปลกๆดังอยู่เสมอผู้ใหญ่เล่าว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหนึ่งที่อพยพเข้ามาอยู่เมื่อเกือบสามสิบปีก่อนพวกเขาเป็นคนต่างถิ่นดูเงียบขรึมไม่สุงสิงกับใครแต่ก็ไม่มีปัญหากับใครเช่นกันกระทั่งวันหนึ่งเสียงกรีดร้องดังมาก หมู่บ้านกลางดึกเมื่อคนในหมู่บ้านวิ่งมาดูก็พบว่าประตูบ้านเปิดแง้มอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ข้างในไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีศพไม่มีแม้แต่ร่องรอยการออกไปจากบ้านราวกับทั้งครอบครัวหายไปในอากาศตำรวจมาสอบสวนแต่ก็ไม่พบอะไรทั้งกล้องวงจรปิดเสียงโทรศัพท์หรือหลักฐานที่ชี้ว่าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างว่างเปล่าหลังจากนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านอีกเลยกระเป๋านักเรียนสะพายหลังทริปกล้าตายของเด็กมัธยมตัดภาพมาที่เบสเด็กม หกผู้ชอบเรื่องลี้ลับชวนเพื่อนอีกสามคนคือโอมฟ้าและมิวไปถ่ายคลิปลองของส่งประกวด YouTube เบสวางแผนให้เข้าไปในบ้านสายลมตอนห้าทุ่มตรงอยู่ในนั้นหนึ่งชั่วโมงแล้วออกมาใครกลัวไม่ต้องไปก็ได้นะเบสพูดขำๆแต่ไม่มีใครยอมแพ้คืนวันศุกร์พวกเขาขี่จักรยานมาถึงหน้าบ้านหลังนั้นไฟฉายพร้อมกล้องพร้อมใจสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นบ้านดูเก่ากว่าที่คิดกลิ่นเหม็นสาบลอยออกมาจากหน้าต่างที่เปิดอ้าไว้ผ้าขาวบางๆปลิวไหวแม้ไม่มีลมใต้ถุนมีเศษไม้กระจายเต็มพื้นราวกับเคยมีอะไรพังถล่มลงมาพร้อมนะเบสพูดก่อนเปิดประตูเสียงเอียดของบานไม้แห้งทำให้ทุกคนกลืนน้ำลายแทบไม่ลงเทียนภายในบ้านทันทีที่ก่อ ฮาวเข้าไปเหมือนโลกด้านในตัดขาดจากด้านนอกเสียงแมลงกลางคืนเงียบหายแสงไฟจากนอกหน้าต่างไม่อาจส่องเข้ามาได้พวกเขาเดินผ่านห้องรับแขกที่มีโซฟาขาดขาดกับรูปครอบครัวบนผนังที่ใบหน้าถูกขีดข่วนด้วยของมีคมจนดูบิดเบี้ยวมันเหมือนมีคนยังอยู่ที่นี่เลยว่าโอมพูดเบาๆอย่าเล่นฟ้าเอ็ดเบาๆพร้อมจับแขนมิวแน่นพวกเขาขึ้นไปชั้นสองผ่านบันไดไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดทุกก้าวแต่ละห้องเต็มไปด้วยฝุ่นแมงมุมและของใช้เก่าๆที่เหมือนเจ้าของเพิ่งลุกออกไปเมื่อวานแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดนิ่งคือเสียงกล่อมเด็กที่ด่า งอแผ่วเบาออกมาจากห้องนอนใหญ่สุดปลายทางเดินประตูประตูที่ไม่ควรเปิดประตูห้องนั้นปิดอยู่แต่เสียงยังดังออกมาอย่างชัดเจนนั่นมันเพลงกล่อมเด็กจริงๆใช่ไหม มิวถามเบาๆเบสค่อยๆเดินเข้าไปมือเอื้อมแตะลูกบิดเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งเมื่อเขาเปิดประตูไม่มีใครอยู่ในห้องแต่เพลงยังดังต่อเนื่องตรงกลางห้องมีเปลเด็กเก่าๆแกว่งช้าๆเอนงอโดยไม่มีลมไม่มีเชือกไม่มีใครอยู่ใกล้และทันใดนั้นประตูห้องก็ปิดปังเองเสียงดังทุกคนสะดุ้งรีบวิ่งไปเปิดแต่มันล็อกจากด้านนอกไฟฉายดับ โอมตะโกนไฟทั้งสี่คนดับพร้อมกันราวกับมีใครเป่าลมใส่ในความมืดมีเสียงกรีดเบาๆตามมาด้วยเสียงหัวเราะเด็กเครื่องฉายภาพยนตร์ภาพสุดท้ายในกล้องฟ้ากรีดร้องและหมดสติไปมิวพยายามพยุงเธอไว้ขณะที่เบสหันกล้องไปรอบห้องเขาสบตาบางสิ่ง ที่กำลังยืนอยู่ตรงมุมห้าองค์เด็กหญิงตัวเล็กผิวซีดผมยาวปิดหน้าใส่ชุดนอนขาดขาดเธอยืนเงียบก่อนจะชี้นิ้วมาทางกล้องและยิ้มจากนั้นภาพในกล้องก็ตัดไปพระอาทิตย์ขึ้นเช้าวันต่อมาตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนพบกล้องวิดีโอตกอยู่หน้าบ้านสายลมภาพในกล้องมีเพียงวิดีโอสั้นๆที่เห็นเด็กทั้งสี่คนยืนอยู่ ในบ้านพูดคุยหัวเราะและค่อยๆหายไปจากกล้องทีละคนวิดีโอจบลงด้วยภาพเปลเด็กแกว่งเบาๆแล้วมีเสียงกระซิบสุดท้ายว่าตอนนี้พวกเขาก็อยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วคุณยังอยากเข้าไปในบ้านหลังนั้นอยู่ไหม เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ กลับออกมา